มาพี่น้องมาตากปลาบัดนี้ ตากปลา ปลาแม่น้ำโขงนั่นแหละพี่น้อง ตากเฮ็ดปลาแห้งไว้กินตั๊วเนาะพี่น้อง เบิ่งปลาเฮา มีแต่ตัวใหญ่ๆ ป๊าด มีแต่โตงามๆ มีแต่โตสวยๆ ตากไว้กินแซ่บๆ ปิ้งฮ้อนๆ ใส่กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่ายบัดนี้นะ ของแซ่บตัวนี้นะพี่น้อง ของแซ่บปลาแห้งนี่ ปลาแดดเดียว ของแซ่บเลย ตาก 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 ปลาตาก ปลาตาก สิมีแดดให้ตากบ่น้อพี่น้อง มีบ่น้อแดด จะมีแดดให้ตากไหม มาเด้อพี่น้องมาตากปลา ปลาไปใส่มองมาล่ะพี่น้อง มาตากแห้งไว้กิน ใส่หมักเกลือดีๆ ใส่กระเทียมดีๆ มันต้องได้จัดใหม่นี่เนาะ มันก็สิเบิดกันเนาะ ซั้นมันสิบ่เบิดกัน ยังหลายเติบอยู่